พลอย เฌอมาลย์ถึงกับใจอ่อนหลังโต้ง ทูพี ไม่น่าเชื่อเลือกขอสิ่งนี้ มีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันเรื่อยๆเลยสำหรับโต้ง ทูพี และพลอย เฌอมาลย์ วันนี้เราจะพาไปส่องโมเมนต์น่ารักๆที่สาวพลอยเป็นคนโพสต์เองผ่านสตอรี่อินสตาแกรมโดยถ่ายหนุ่มโต้งพูดคุยกับเรื่องที่หนุ่มโต้งจะขอไปดื่มต่อ โดยพลอยได้พูดว่าจะไปต่อทำไงก่อน ทำไงก่อน ยังไง ขอยังไง จะไปเที่ยวต่อขอยังไง โดยโต้งก็ทำแบบนี้ โดยโต้งนั้นยกมือไหว้และพูดว่าขอไปครับ พลอย เฌอมาลย์ก็หัวเราะ ขอไปเที่ยวจะกลับบ้านกี่โมง ซึ่งโต้งก็ตอบว่าเที่ยงคืน พลอยตอบเที่ยงคืนหรอเชื่อได้ปะเนี่ย ติดลมอะ หัวเราะ เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันก็สาดความหวานความฟินอวดโลกไม่เว้นแต่ละวันเลยจ้าสำหรับคู่ของโต้ง ทูพีและพลอย เฌอมาลย์ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองคนก็พากันไปเที่ยวสวนน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนานแถมแฟนคลับก็ยังเห็นความน่ารัก ขณะที่โต้ง ทูพีนั้นได้ออกมาเผยภาพพลอย เฌอมาลย์กำลังยืนชมพระอาทิตย์ตกดินด้วยกัน แม้ว่าจะไม่มีรูปคู่ขณะที่ยืนชมพระอาทิตย์ แต่ก็อยู่ด้วยกันทุกโมเมนต์ ความสวีทล่าสุดหนุ่มโต้งได้โพสต์ภาพผ่านสตอรี่อินสตาแกรมเผยโมเมนต์ที่เคยถ่ายภาพร่วมเฟรมกันในวันแต่งงาน เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร และนนท์ อัลภาชน์ ปี 2018 โดยสาวพลอยก็ได้รีโพสต์นี้พร้อมข้อความว่า 5 และแท็กสาวเจนี่ บอกเลยค่ะ ว่าพวกเขานั้นรู้จักกันนานแล้ว แต่มาเป็นคู่ที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม